จากอดีตพยาบาลสาวที่เราเคยรู้จักเธอในชื่อนิรมนอุ่นพรหมหรือคุณก้อย เธอมีวิวัฒนาการที่ได้ถูกพัฒนาขึ้นเป็นอย่างมากในช่วงเกือบสองทศวรรษที่ผ่านมาสาวน้อยแห่งอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านเธอเคยเป็นนักศึกษาหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตณวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกรุ่นที่ สี่สิบเอ็ด และหลังจากนั้นเธอก็ได้เริ่มเข้าทำงานเป็นพยาบาลประจำโรงพยาบาลอานันทมหิดลกองทัพบก เธอมีต้นกำเนิดมาจากครอบครัวชนชั้นกลางทางภาคเหนือแห่งประเทศไทย บิดาของเธอชื่อนายวิรัตอุ่นพรหม ส่วนมารดาของเธอนั้นชื่อนางปราณีอุ่นพรหม บิดาของเธอนั้นได้เสียชีวิตไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยเมื่อครั้งที่บิดาของเธอนั้นได้เสียชีวิต เธอก็ได้รับพระเมตตาจากในหลวงรัชกาลที่สิบ และท่านศรีรัตน์สุวดี โดยได้พระราชทานพวงมาลาหลวง ผ้าไตรพระราชทาน และดอกไม้จันทร์ ในการศพของนายวิรัตอุ่นพรหม ซึ่งเป็นบิดาของเธออีกด้วย โดยในสมัยนั้นเธอยังดำรงตำแหน่งเป็นร้อยโทหญิงนิรมนอุ่นพรหม และเป็นข้าราชบริพารในพระองค์ เธอเริ่มปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณชนครั้งแรก และประชาชนชาวไทยต่างก็เริ่มมีการพูดถึง ด้วยน้ำเสียงอันทรงพลัง ผู้ออกคำสั่งทหารกองเกียรติยศ เธอคือใครกัน เมื่อครั้นพระราชพิธีถวายพระเพลิง พระบรมศพของในหลวงรัชกาลที่เก้า เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ เธอได้เข้าร่วมขบวน พระบรมราชอิสริยยศ ในฐานะผู้บังคับแถวแซงเสด็จ และเรื่องนี้ทำให้หลายฝ่ายต่างเกิดความสงสัย ว่าผู้ใดคือเจ้าของเสียงอันทรงพลังเฉียบขาด ที่ได้ออกคำสั่งควบคุมแถวทหารกองเกียรติยศ ระหว่างพระราชพิธีเชิญพระบรมศพ ไปพระเมรุมาตร ซึ่งภายหลังจากการตรวจสอบ และกล้องก็ได้จับภาพไปที่เธอ โดยเจ้าของเสียงดังกล่าวคือเสียงของพันเอกหญิงสินีนาฏวงศ์วชิรภักดิ์ และเหตุการณ์ในครั้งนี้เอง ประชาชนหลายฝ่ายต่างก็เริ่มมีการพูดถึงเธอมากยิ่งขึ้น และสปอตไลท์ก็เริ่มจับจ้องไปที่เธอ โดยบุคลิกที่มั่นใจ และดูสวยโดดเด่นเป็นสไตล์และเป็นเอกลักษณ์ของเธอ ด้วยความเป็นสาวสมัยใหม่และบุคลิกที่มั่นใจมาตั้งแต่สมัยยังเป็นสาววัยละอ่อน ผนวกกับเป็นคนอารมณ์ดี เข้ากับคนได้ง่าย จึงทำให้เธอนั้นมีวิวัฒนาการที่ได้ถูกพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง จากอดีตการเข้ามาสู่ราชสำนักของเธอ ได้เริ่มจากการเป็นพระพี่เลี้ยงในสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ จากเดิมเป็นพยาบาลในโรงพยาบาลอานันทมหิดล และได้เข้ามาอยู่ในสังกัดกองงานพระวรชายา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร และเธอก็ได้รับการกล่าวขานจากประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายมาโดยตลอด จากอดีตของเธอก่อนการได้รับการสถาปนา เพราะคนไทยส่วนใหญ่อาจจะยังไม่คุ้นชินกับบุคลิกแบบมาดมั่นและความเป็นสาวสมัยใหม่ในสไตล์ของเธอนั้น แต่ใครจะรู้บ้างว่าบุคลิกที่มาดมั่นและความเป็นสาวสมัยใหม่นั้น ยังแฝงไปด้วยความอ่อนน้อมและความอ่อนหวาน จากในช่วงแรกของเธอนั้นที่ได้ถูกประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายกล่าวถึงไปในทางที่ไม่ดี แต่ในตอนนี้เธอได้ทำให้ประชาชนชาวไทยได้ประจักษ์แล้วว่า เธอเป็นสาวสมัยใหม่ที่ปรับตัวได้กับทุกสถานการณ์ และเข้ากับประชาชนชาวไทยได้ทุกหมู่เหล่า รวมไปถึงในตอนนี้ ประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายนั้นต่างก็เทใจให้กับเธอ ย้อนไปเมื่อครั้นอดีตที่เธอนั้นได้ถูกโจษจันถึงการที่เธอนั้นได้เคยแต่งกายนุ่งน้อยห่มน้อย สวมเครื่องแบบกีฬาน้อยชิ้น วิ่งรอบพระบรมรูปทรงม้า ด้วยตามเสด็จและถวายรับใช้ในหลวงรัชกาลที่สิบในต่างประเทศอีกด้วย แต่เรื่องเหล่านี้ก็ไม่ใช่ปัญหา และในที่สุดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้สถาปนาท่านผู้หญิงสินีนาฏวงศ์วชิรภักดิ์ขึ้นเป็นเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี โดยคำว่าเจ้าคุณพระ คือตำแหน่งภรรยาของพระมหากษัตริย์ที่ไม่ใช่เจ้านาย หรือตำแหน่งสูงกว่าตำแหน่งเจ้าคุณจอมมารดา และไม่ต้องใช้คำราชาศัพท์กับเธอ โดยการสถาปนาครั้งแรกเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ เมื่อ เก้าสิบแปด ปีก่อน และตำแหน่งเจ้าคุณพระในกรุงรัตนโกสินทร์มีสองท่านคือ หนึ่ง เจ้าคุณพระประยูรวงศ์ในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ โดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สถาปนาเจ้าคุณจอมมารดาแพร ขึ้นเป็นเจ้าคุณพระประยูรวงศ์ตามที่จารึกในสุพรรณบัตร และสองเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สถาปนาพลตรีหญิงท่านผู้หญิงสินีนาฏวงศ์วชิรภักดิ์ขึ้นเป็นเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีตามที่จารึกลงในสุพรรณบัตร โดยวิวัฒนาการและสไตล์ของเธอนั้นได้เปลี่ยนไปมาก ซึ่งดูได้จากภาพถ่ายของเธอที่ผ่านมาจะเห็นได้อย่างชัดเจนถึงสไตล์การแต่งตัว และจากบุคลิกที่ดูแก่นเซียวของเธอจากสมัยที่ยังเป็นพยาบาลสาววัยละอ่อน และในตอนนี้เธอก็ดูมีบุคลิกที่ดีมากยิ่งขึ้น เคร่งขรึม และมีสไตล์ที่อ่อนโยนมากยิ่งขึ้น เมื่อสมัยวัยละอ่อน เธอได้สวมใส่ชุดกีฬาพยาบาลสาว ทำความสะอาดห้องพยาบาล ซึ่งดูแล้วช่างเป็นธรรมชาติ และเธอช่างดูสดใสสมวัยในแบบของเธอ ซึ่งมันยากมากถ้าหากจะเห็นลุคนี้ของเธอในตอนนี้ และในตอนนี้เราก็มักจะเห็นเธอในชุดผ้าไหมไทยที่โดดเด่น ซึ่งเป็นเอกลักษณ์สไตล์หญิงยุคใหม่ และเธอก็ดูมีสไตล์เป็นอย่างมาก จนในตอนนี้เธอได้กลายเป็นแฟชั่นไอคอนของประชาชนชาวไทยไปซะแล้ว อีกทั้งในวันเปิดตัวของเธอในฐานะ เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีนั้น เธอได้ทำทรงผมตีโป่ง ซึ่งเป็นทรงผมที่นิยมในสมัยรัชกาลที่หก ซึ่งสตรีชนชั้นสูงที่มีฐานะ จะนิยมทำทรงผมทรงนี้ และนอกจากนี้เธอก็ยังได้สวมใส่ชุดไทยโบราณ ผ้ายกทอง หรือผ้าไหมยกทองจันโสมา หนึ่งพันสี่ร้อยสิบหก ตะกอ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นผ้าไทยโบราณงานฝีมือที่วิจิตรมาก และทำให้ลุคนี้ของเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีนั้น ดูสวยสง่างามเคร่งครึม และดูโดดเด่น เสมือนท่านเจ้าคุณในสมัยรัชกาลที่หกเลยก็ว่าได้ และเรื่องราวของเธอนั้นเป็นเรื่องราวในครั้งประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ ที่ไม่มีใครลืมเลือนอย่างแน่นอน เพราะการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของเธอ ในฐานะเจ้าคุณพระนั้นเป็นช่วงแรกของการเริ่มต้นรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่สิบ และเรื่องนี้เองก็ได้สร้างความฮือฮาไม่น้อย กับสีสันใหม่ของราชสำนักไทย และสิ่งที่มากไปกว่านั้นก็คือ เธอยังได้รับตำแหน่งงานอีกมากมาย ในกิจการราชสำนัก ไม่ว่าจะเป็นรองประธานที่ปรึกษา โครงการราชทัณฑ์ปันสุข และการสร้างภาพลักษณ์ของเธอนั้นก็เป็นไปในทางที่ดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ถึงแม้ว่าเธอจะเคยถูกปลดออกจากฐานันดรศักดิ์ และเธอก็ได้กลับคืนมาสู่ราชสำนักอีกครั้ง แบบปังปุริเย่อีกด้วยเช่นเดียวกัน และการกลับมาอีกครั้งของเธอในครั้งนี้ ก็ดูเหมือนกับว่าเธอนั้นจะมีวิวัฒนาการที่พัฒนาขึ้นไปในทางที่ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกด้วย และเธอก็ดูเป็นมิตรกับทุกคน และเข้าได้กับทุกคน และเธอก็ได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่แท้จริง ถึงตัวตนที่แท้จริงของเธอ ความที่เป็นสาวหัวสมัยใหม่ แต่ก็มีความอ่อนน้อมถ่อมตน เคารพในขนบธรรมเนียมประเพณีไทย ซึ่งเธอ จากอดีตพยาบาลสาวที่เราเคยรู้จักเธอในชื่อนิรมล